สวัสดีครับเพื่อนๆชาว X Mobile ทุกท่านครับ เจอกันอีกแล้วกับแอลครับ วันนี้แอคมีโมเดลใหม่เข้ามา นั่นคือนี่ครับ Poco นะครับกลับหัวนิดนึงนะฮะ Poco X สาม นั่นเองนะฮะ จะว่าเป็นโมเดลใหม่ก็ไม่เชิงนะฮะ เพราะว่ามีนักรีวิวในบ้านเราหลายท่านนะฮะ ได้รีวิวโมเดลนี้ไป ก็บ้างแล้วนะฮะ ก็เยอะพอสมควรนะฮะ ฉะนั้นวันนี้นะฮะแอคก็จะไม่ค่อยมาลง detail ในการลงรายละเอียดกับเจ้าตัว เอ็กซ์ สาม ตัวนี้นะครับ แต่จะลงรายละเอียดก็ต่อเมื่อมันเป็นเนี่ยฮะ มันเป็นคู่ปรับของเจ้า Infinix Zero แปด นั่นเองสำหรับวันนี้ที่เอามาเปรียบเทียบกันนะฮะ ไม่ได้ว่าจะมาขิงว่าอะไรมันดีกว่าอะไรนะฮะ แต่ว่าอยากจะมาบอกให้เพื่อนๆนะฮะไปชั่งน้ำหนักเอาเองว่าแต่ละตัวเนี่ยแต่ละโมเดลเนี่ยมันมีข้อเด่นของมันนะฮะ ซึ่งข้อเด่นของมันเนี่ยอาจจะไปตรงกับไลฟ์สไตล์ของเพื่อนๆนะฮะ และอีกตัวหนึ่งอาจจะไม่ตรงนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมือถืออะไรก็แล้วแต่ไม่ว่ามันจะดีจะเทพแค่ไหนนะฮะ ถ้าเราซื้อมาแล้วมันไม่ตรงกับไลฟ์สไตล์เรามันก็ไม่คุ้มค่า โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่ามันจะมีจุดเด่นของแต่ละตัวยังไงบ้างนะฮะ เดี๋ยวจะแตกออกมาเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย โอเค เรามาดูในเรื่องของอย่างแรกกันเลยดีกว่า อย่างแรกนะฮะที่เพื่อนๆจะเปรียบเทียบนะฮะ เพื่อนๆบางคนก็จะดูในเรื่องของ รูปร่างหน้าตากันก่อนเลยทีเดียวนะครับสำหรับใครที่ชอบแมนๆนะฮะตัวนี้นะฮะก็เป็นอะไรที่แบบ นะ สวยเลยทีเดียวนะฮะสำหรับแอดเองก็แอดเองก็ชอบสีนี้นะฮะสำหรับตัวนี้นะฮะถึงแม้ว่าจะไม่ใช่สีดำนะฮะแล้วก็เอาสีเงินมานะฮะก็เป็นสีที่แบบดูแบบขาวสะอาดสะอาดตานะฮะก็เป็นอะไรที่สวยไปอีกแบบนึงนะฮะสำหรับเจ้าตัว Infinix Zero แปด นะฮะถ้าเปรียบเทียบเป็นผู้ชายก็อันนี้จะเป็น ผู้ชายเข้มนะฮะหล่อเข้มอันนี้ก็จะเป็นหล่อตี๋อะไรประมาณนั้นนะครับ โอเคครับแล้วก็สิ่งที่อยากจะบอกก็คือในส่วนของ ยู ไอ นะครับของ Poco ก็อย่างที่รู้กันอยู่ก็จะเป็น MIUI เวอร์ชันสิบสอง แล้วนะครับตอนนี้นะฮะในส่วนของ Infinix นะฮะก็จะเป็น เอ็กซ์ โอ เอส ของเขาเองนะฮะในส่วนของใครที่ถูกจริตกับ MIUI นะฮะก็อาจจะชอบใจนะฮะแล้วส่วนใครที่ยังไม่เคยลอง เอ็กซ์ โอ เอส นะฮะก็ต้องหาข้อมูลแล้วก็ลองไปศึกษาดูแต่ที่แอดสามารถบอกให้เพื่อนๆรู้ได้เลยก็คือในเรื่องของฟีเจอร์ข้างในนะครับการใช้งานต่างๆฟีเจอร์ต่างๆในส่วนของ MIUI เนี่ยจะมีเยอะกว่าในส่วนของเจ้าตัว Infinix นะฮะก็คือ เอ็กซ์ โอ เอส อยู่แล้วนะฮะสำหรับใครที่ ต้องใช้แอปโคนนะครับ หรือใช้ในเรื่องของพื้นที่ทับซ้อนนะฮะ ก็คือ private space นะฮะ ในเรื่องของฟังก์ชันของ Poco นะฮะ ก็จะใส่มาเต็มนะฮะ ในส่วนของเจ้า Infinix Zero แปด นะฮะ ก็จะไม่มีในเรื่องของอ่า private space นะฮะ หรือการใช้แอปโคนก็ไม่มีมาให้กับเจ้าตัว device นะฮะ ก็อาจจะต้องไปลง แอปต่างๆ มาใช้เองในเรื่องของแอปโคนนะฮะ ก็คืออาจจะไม่ค่อยสะดวกเท่าเจ้าตัว Poco X สาม ตัวนี้นะครับ ในเรื่องของ ฟีเจอร์ต่างๆ ข้างในที่ จะมาใช้กันนะครับ เพื่อนได้ดูนะ Type C เหมือนกัน มี Headphone Jack สามจุดห้า มิลเหมือนกันนะฮะ มีกล้อง สาม ตัว สี่ ตัวเหมือนกันนะครับ มีแฟลช แอล อี ดี ตรงนี้นะฮะ แต่ในข้อของฮาร์ดแวร์นะฮะ ของเจ้าตัว Poco X สาม ตัวนี้นะฮะ มากับลำโพงคู่นะครับ มีการสั่นที่ดีมากๆเลยนะฮะ ในเรื่องของงานวิดีโอนะฮะ ลำโพงคู่ก็มาดีมากๆนะฮะ ในราคานี้นะฮะ มีการสั่นในงานวิดีโอที่ถือว่า ในราคานี้นะฮะ ก็ไม่แพ้ใครก็แล้วกันนะครับ ในเรื่องของวิดีโอกันสั่นนะฮะ นี่คือจุดเด่นในเรื่องของ ฮาร์ดแวร์แล้วก็ข้างในที่ใส่มาสำหรับเจ้า Poco ในเรื่องของลำโพงนะฮะ ก็เป็นลำโพงเดี่ยวนะฮะ จะไม่ใช่ลำโพงคู่เหมือนกับเจ้า Poco นะฮะ ในเรื่องของการฟังเพลงในเรื่องของ ออกลำโพงนะ เสียงออกลำโพงแน่นอนครับ เจ้าตัวนี้นะครับ ก็จะ ไม่สามารถที่จะฟังได้ดีเท่านะฮะ Poco นะฮะ ก็คือ Poco ดีกว่านั่นเองในเรื่องของลำโพงนะฮะ แต่ว่าในเรื่องของ การฟังผ่านหูฟัง สามจุดห้า มิล ถ้าเทียบ สอง ตัวนี้แอดก็ชอบเจ้าตัว Zero แปด มากกว่าในการฟังผ่านหูฟังนะครับ เพราะว่ามันสามารถปรับตั้ง ได้แบบหลากหลายและหลายแบบหลายสไตล์มากๆนะฮะ ออกเสียงออกมาเนี่ยออกมาได้ดีเลยทีเดียวนะฮะ แล้วก็สามารถที่จะไปปรับตั้งเสียงนะฮะจากแอป ดี ที เอส ตัวนี้ได้เลยนะฮะ ซึ่งมันมีหลากหลายนะ มีในเรื่องของในโหมดเกมโหมด smart แล้วก็ตั้งค่าเสียงร้องนะฮะ เสียงในใน ในด้านกว้างด้านหน้าและแบบดั้งเดิมอะไรของเขาเนี่ยก็คือสามารถที่จะปรับตั้งนะฮะ พร้อมกับเจ้าตัวแอปอีกตัวหนึ่งก็คือ Power Amp หรือแอปต่างๆที่เพื่อนๆชอบนะฮะ เอามา mix ด้วยกันเนี่ยมันสามารถที่จะเพิ่มความมีอรรถรสของการฟังเสียงผ่านหูฟังของเพื่อนๆได้ดีเลยทีเดียวนะฮะ อันนี้คือแบบให้แบบดีมากๆนะฮะสำหรับการฟังเสียงผ่านหูฟังของเจ้า Infinix Zero แปด ตัวนี้นะครับ มาในเรื่องของ อ่า performance ของเครื่องนะฮะสำหรับเจ้าตัว Poco X สาม นะฮะ ก็ใช้ อ่า Snapdragon เจ็ดสามสอง จี นะครับ ซึ่ง Snapdragon เจ็ดสามสอง จี กับเจ้าตัว Zero แปด นะฮะ ที่ใช้ Helio จี เก้าสิบ ที เนี่ย performance นะฮะ แล้วก็ความสามารถมันใกล้ๆกันเลยนะครับ แต่ว่าจากคะแนน AnTuTu เนี่ย มันสามารถที่จะวัดได้กว้างๆ ก็คือว่า ใน อ่า ซี พี ยู ที่มัน อ่าคนละแบรนด์กันนะฮะระหว่างอ่า Snapdragon กับ MediaTek นะครับ เจ้าตัว จี เก้าสิบ ที เนี่ยทำออกมาได้ เมื่อเปรียบเทียบกับ Snap เจ็ดสามสอง เนี่ยถือว่าแบบ ไม่แพ้กันเลยทีเดียว อันนี้พูดแบบสัตย์จริงนะฮะในการเล่นเกมหรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะเพราะว่าพอแรกเอามาใช้จริงเนี่ยจับงานจริงเนี่ยเวลาใช้เล่นเกมเนี่ยในความรู้สึกส่วนตัวเลยนะครับณตอนนี้ที่ เอ็กซ์ สาม ยังไม่ได้อัปเดต แล้วก็ Zero แปด ก็ยังไม่ได้อัปเดตนะครับ โอ ที เอ เหมือนกันเนี่ยในตัวเกม เจ ดับเบิลยู Alive ที่แอคเล่นในเรื่องของเกมไดโนเสาร์เนี่ยฮะเจ้าตัว Zero แปด เนี่ยมันจะดู smooth กว่านะครับจะไม่มีค่อย lag ไม่มีค่อย กระตุกเท่าไหร่นะครับแต่ เอ็กซ์ สาม เนี่ยยังมีบ้างในเรื่องของการเล่นเกม เจ ดับเบิลยู Alive นะฮะก็อาจจะเป็นเพราะว่ามันเป็นโมเดลใหม่อาจจะต้องรออัปเดตเนี่ยครับเพื่อนๆจะเห็นนะครับผมในส่วนของเจ้า Snap เจ็ดสามสอง นะฮะในเรื่องของ Clock Speed ตัวที่ทำงานสูงสุด สอง ตัวนะฮะจะวิ่งอยู่ที่ สองจุดสาม จิกนะครับแล้วก็ตัวที่ทำงาน แปด หก ตัวรองลงมานะฮะที่จะทำงานสูงสุดอยู่ที่ Clock Speed สูงสุดที่อ่า หนึ่งจุดแปด นะฮะซึ่งเจ้าตัว Helio จี เก้าสิบ ที นะครับของ Zero แปด นะครับ Clock Speed ที่ทำงานสูงสุดนะครับสองหัวจะอยู่ที่ ประมาณ สองจุดศูนย์ห้า จิกนะฮะซึ่งก็ต่ำกว่าเจ้าตัว เจ็ดสามสอง แน่นอนนะครับ เพราะว่า เจ็ดสามสอง อยู่ที่ สองจุดสาม แต่ว่านะฮะเพื่อนๆมาดูตรงที่ Clock Speed อีก หก หัวที่เหลือนะฮะที่ทำงาน นะครับ เจ้าตัว Helio จี เก้าสิบ ที นะฮะเจ้าตัว หก หัวเนี่ยจะทำงานที่ Clock Speed สูงสุดอยู่ที่ สองจุดศูนย์ จิกเลยนะครับ เพื่อนๆจะเห็น นะฮะก็อาจจะเป็นไปได้นะฮะที่แรกเล่นเกม เจ ดับเบิลยู Alive นะครับที่มีความรู้สึกว่า เกม ที่แอคเล่นนะครับเกมไดโนเสาร์ที่แอคเล่นเนี่ยความ smooth ของเจ้าตัว โดยส่วนตัวนะฮะที่ที่ความรู้สึกนะฮะไม่ได้ว่าจะมาขิงอะไรเลยนะฮะว่าเจ้าตัว Zero แปด เนี่ยมันจะดูเนียนแล้วก็ smooth กว่ามันไม่มีกระตุกในบางจังหวะนะฮะแต่ว่าเจ้าตัว เอ็กซ์ สาม เนี่ยมันก็จะมีนิดๆนะฮะกระตุกบ้างในบางจังหวะ แต่ในเรื่องของภาพนะฮะเจ้าตัว เอ็กซ์ สาม เนี่ยจะดูคมกว่าเจ้าตัว Zero แปด นะฮะในความรู้สึกของอะไรเองที่เห็นมานะฮะในเรื่องของการเล่นเกมเดียวกันนะฮะก็เช่นเดียวกับเพื่อนๆที่เล่นเกมอะไรนานๆนะเพื่อนๆเปลี่ยน device เปลี่ยนมือถือแล้วไปเล่นเนี่ยเพื่อนๆจะรู้สึกได้ว่าอันไหนมันหน่วงมันไม่หน่วงนะฮะอันนั้นก็เป็นข้อเท็จจริงที่แรกประสบมาเองนะฮะก็บอกเล่า เก้าสิบ ให้เพื่อนๆกันให้เพื่อนๆฟังนะก็อาจจะต้องรออัปเดตหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เดี๋ยวไปดูกันอีกทีหนึ่งนะครับผมในส่วนของการ อ่า ในส่วนของการดาวน์โหลดนะครับในส่วนของการดาวน์โหลด อ่า Data นะครับแน่นอนนะครับเจ้าตัว เอ็กซ์ สาม นะครับ Poco เอ็กซ์ สาม เนี่ยมันมีในเรื่องของ สอง ซี เอ นะครับเพื่อนๆจะเห็นนะฮะ Poco จะรองรับ สอง ซี เอ ด้วยนะฮะในเรื่องของการโหลด Data นะฮะก็จะไวกว่าเจ้าตัว Zero แปด แน่นอนนะครับเพราะ Zero แปด เนี่ยจะไม่รองรับ ในเรื่องของ ซี เอ นะครับในเรื่องของการดาวน์โหลดจาก Data เรามาดู จี พี เอส กันเลยดีกว่านะฮะ จี พี เอส จะสังเกตว่า Poco นะครับจะจับ จี พี เอส ได้ดีกว่า Zero แปด นะครับ เนี่ยถือว่าดีมากๆเลยนะฮะอันนี้เทียบให้เห็นเลยแต่ Zero แปด เนี่ยก็ถือว่าขั้นดีเลยนะครับดีเลยแต่ไอตัว Poco เนี่ยขั้นดีมากเลยจะเห็นจาก In View In Use นะฮะ In View อยู่ที่ ยี่สิบหก นะฮะ In Use อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด นะฮะ Poco อยู่ที่ สิบแปด นะครับ In Use อยู่ที่ สิบ สี่สิบห้า นะฮะอยู่ประมาณนี้นะจะสังเกตว่าเนี่ยสำหรับเจ้าตัว Poco เอ็กซ์ สาม เนี่ยจับ จี พี เอส ได้ดีมากๆเลยนะฮะในส่วนของ Zero แปด ก็ถือว่าดีนะฮะแต่ไม่เชิงว่าดีมากนะครับประมาณนี้ โอเคเดี๋ยวเรามา test ในเรื่องของการเชื่อมต่อ Wi-Fi กันนะฮะใช้ Speed Test เดียวกันเลยใช้ในเรื่องของ Wi-Fi สอง จุด อ่า สองจุดสี่ นะครับตัวเดียวกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน Zero แปด นะฮะ ทำไมดูไวกว่า <laughs> การรับ Wi-Fi Zero แปด นี่ไป สี่สิบสอง เลยนะฮะ แต่เจ้าตัว เอ็กซ์ สาม นะฮะอยู่ที่ประมาณ แปด นะฮะคือห่างกันเยอะเลยนะครับเนี่ย ใช้ตัวเราเตอร์เดียวกัน นะครับ โอ้โห อันนี้ก็คือการรับ Wi-Fi นะฮะ เอ็กซ์ แปด นะครับ ดู Zero แปด ไม่ใช่ เอ็กซ์ แปด ดูดีกว่าเลยนะฮะ เดี๋ยวเรามา test กันอีกทีนึงนะฮะ เพื่อความชัวร์ เพื่อความชัวร์ เพื่อความชัวร์นะครับ เรามาดู เรามาดู เครือข่ายกันนะฮะ เป็น Wi-Fi สองจุดสี่ จิกเท่ากันนะครับ เนี่ยฮะ สองจุดสี่ จิกเท่ากันนะครับ อ่ะ test อีกทีนึง สถานที่ที่สถานที่เดียวกัน จุดเดียวกัน ปื๊ด อ่า โอเค ขยับมาดีขึ้นนะฮะ นะฮะ ก็ถือว่าใกล้เคียงกันครับ เนี่ยฮะ เมื่อกี้อาจจะเป็นในเรื่องของการ error นิดหน่อยของแอปที่ยังไม่ลงตัว นะฮะ ถือว่าใกล้กัน นะฮะ ดาวน์โหลดอยู่ที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า นะฮะ ใกล้กันนะ เดี๋ยวมาดูอัปโหลดนะฮะ อ่า แต่อัปโหลดอยู่ที่ของ Zero แปด อยู่ที่ สี่สิบเก้า นะฮะ ดูคงเส้นคงวางกว่านะครับ แต่ว่าของ เอ็กซ์ สาม เนี่ยจะอยู่ที่ สิบสี่ นะฮะ ในเรื่องของอัปโหลดนะครับ ก็ ก็ถือว่าสูสีเลยนะฮะ ตัวนี้นะฮะ เอาอีกทีนึงนะฮะ เพื่อความชัดเจน นะครับ ในเรื่องของการ เนี่ยฮะ แสดงว่าเนี่ยฮะ เราเรา test มา สาม ครั้งแล้วนะฮะ แสดงว่าการจับ Wi-Fi ของเจ้า Zero แปด เนี่ย แน่นอนครับ สถานที่เดียวกัน ตัวเราเตอร์เดียวกัน ทุกอย่าง blah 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 เดียวกันนะฮะ Zero แปด นะฮะ จับ Wi-Fi ได้ดีกว่า เอ็กซ์ สาม อย่างเห็นได้ชัดนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของ Wi-Fi ห้า กันดีกว่าว่ามันจะประมาณไหน นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของ Test Wi-Fi ในความถี่ ห้าจี กันนะครับ ตัวนี้ ห้าจี เรียบร้อยแล้วนะครับ Connect ห้าจี เรียบร้อยแล้ว Zero แปด ก็ Connect ห้าจี เรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาดูกันเลย อ่ะตะกี้ สองจุดสี่ Zero แปด นี่กินไปนะฮะ เรามาดู ห้าจุดห้าจี กันบ้างนะครับ Wi-Fi ห้าจี กัน ว่ามันจะประมาณไหน โอ้โห นี่ Zero แปด ถือว่ารับสัญญาณ Wi-Fi ได้ดีนะฮะ แต่ว่านี่ฮะ เอ็กซ์ สาม ยัง ยังประมาณนี้เลยนะครับ ดูไม่ smooth นะฮะ ดูยังไม่เสถียรนะฮะ ทั้ง สองจุดสี่ แล้วก็ ห้าจี นะครับ ในการรับ Wi-Fi นะฮะ โอ้ แต่อัปโหลดมาเต็มนะครับ แต่อัปโหลดมาเต็มเลยสำหรับเจ้าตัวนั่นนะฮะ เดี๋ยวลองดูอีกทีหนึ่งนะครับ ในการ test Wi-Fi ห้าจี Zero แปด นี่คงเส้นคงวางครับ ไม่ไม่มี ถ้าเป็นเทียบเป็นกราฟนะฮะ จะไม่มีในเรื่องของแบบ ตกมาแบบชัดเจนหัวภาพอะไรเลย แต่ว่า X เอ็กซ์ สาม นี่คือมีแรงมีลงมีแรงมีลงอย่างนี้เลยนะครับ แต่แต่ Zero แปด นี่จะดู smooth แล้วก็ดูคงเส้นคงวางมากกว่านี่ครับเพื่อนๆจะเห็น นี่ฮะ ประมาณนั้น โอเค โอเค ในเรื่องของ อ่า วาย วี นะฮะ ดี อาร์ เอ็ม นะฮะ ก็ Poco นะครับ เอ็กซ์ สาม เนี่ยฮะ รองรับ แอล วัน นะฮะ Security แอล วัน แต่ว่าเจ้าตัว Zero แปด นะฮะ ไม่รองรับ แอล วัน นะครับ Zero แปด เนี่ยจะรองรับแค่ อ่า ไม่ ไม่รองรับ แอล วัน นะฮะ จะรองรับ L แอล สาม นะครับ ส่วนเนี่ยฮะ Zero แปด ได้แค่ แอล สาม นะฮะ แต่ เอ็กซ์ สาม เนี่ย แอล วัน เนี่ยก็สามารถไปดูในเรื่องของ Netflix ที่ความ ละเอียด เอช ดี ได้นะครับ โอเค ผ่านไปนะฮะ นี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลที่มาเปรียบเทียบให้เพื่อนๆดูกันนะฮะ เดี๋ยวไปดูในเรื่องของรูปภาพกัน โอเคครับ อันนั้นก็คือทั้งหมดทั้งมวลนะฮะของการเปรียบเทียบข้อเด่นนะฮะของ Poco X3 นะฮะแล้วก็ข้อเด่นของ Infinix Zero แปด นะฮะเพื่อนๆก็เอาไปเป็นข้อมูลกันนะฮะเปรียบเทียบว่าอันไหนคือสไตล์ของตัวคุณเองนะฮะคุณก็เลือกอันนั้นนะฮะมันไม่มีตัวไหนที่จะเด่นหรือจะดีไปกว่ากันมากกว่ามันเข้ากับไลฟ์สไตล์การใช้งานของเรานะฮะโมเดลของแต่ละมือถือนะฮะมันต้องเข้ากับเรานะฮะมันถึงจะเป็นมือถือที่ใช้แล้วคุ้มค่าที่สุดสำหรับเรานั่นเองนะครับสำหรับวันนี้นะฮะก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมนะครับเช่นเคยครับถ้าอยากให้แรกมีรีวิวดีๆอย่างนี้นะฮะมาให้เป็นข้อมูลเพื่อนๆนะฮะก็อยากให้เพื่อนๆนะฮะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะฮะให้แอดด้วยนะฮะจะได้เป็นกำลังใจให้กันนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ